สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับมิ้นท์ในช่อง Vitamintbeauty นะคะ ลองกล้องใหม่นะคะ วันนี้เรามีกล้องใหม่เลยอยากจะมาทำคลิปวิดีโอดูนะคะ ว่าระบบแบบ เสียงใช้ได้ไหม เพราะปกติอะเวลาเราถ่ายในโทรศัพท์อย่างนี้นะคะ มิ้นก็ต้องไปเพิ่มเสียงในโปรแกรมอีกทีหนึ่งในโปรแกรมตัดต่อ แต่ว่าอันนี้คือกล้องใหม่ เราก็จะมา พูดถึงผลิตภัณฑ์กลางคืนที่มิ้นใช้นะคะ วันนี้มาพูดกันแล้วก็สภาพห้องก็คือของที่เราสั่งมา <laughs> ก็จะแบบ เป็นความ เขาเรียกว่าอะไรเรียวหน่อยนะคะทุกคน เรียวหรือสกปรกไม่นะไม่สกปรกเพราะว่ามันเป็นของที่แบบเราจัดเรียงแล้วนะ สวยงาม ก็เลยนี่เราจะมาบอกผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เพราะว่าเราเป็นสิวนะเราเครียดช่วงนี้เราก็แบบ ตกงานอีกแล้วนะคะทุกคน มิ้นไม่เคยบอกใครเลยนะ คือมีแบบมีแฟนมีพ่อมีแม่มีแล้วก็อาจจะมีญาติแม่นิดหน่อยเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาเป็นห่วงนะคะทุกคนก็หายกันไปนานตกงานอยู่ในช่วงการหางานอยากจะบอกทุกคนว่าช่วงนี้หางานยากมาก ก็คือแบบเราได้งานเราก็ตกงานแล้วได้งานเราก็ตกงานอันนี้พูดนิดนึงเนาะเพราะว่าเราหายกันไปนานก็คือแบบ งานมันยังไม่ตรงกับที่เราต้องการอะไรประมาณนี้ก็คือยังไม่ใช่อ่ะยังแบบ คือแบบ ยังไม่ได้นะคะประมาณนั้นก็คือบอกให้ฉันทำอีกอย่างนึงแต่พอฉันไปทำจริงๆฉันได้ทำอีกอย่างนึงอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแบบ นั่นแหละแต่ตอนนี้ก็เลยมาพูดถึงผิวหน้ากันนิดนึง อ่ะสิวขึ้นแล้วก็ผุดผื่นคันเต็มไปหมด เพราะว่าเรานอนดึกด้วยหางานหาอะไรนะคะทุกคนเพราะว่ารายได้ช่องมิ้นท์เนี่ยยังไม่ได้บูมแบบ เงินเยอะมากจนสามารถเลี้ยงตัวเองได้ในรายเดือนนะ พูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกลางคืนนะคะมิ้นใช้อะไรบ้างแค่นี้จริงๆนะคะช่วงกลางคืนเลยนะ ช่วงแรกเราจะใช้ ตัวนี้นะคะทุกคน เป็นว่านหางจระเข้ที่เราพูดกันหลายคลิปมากๆเลย แต่ว่าเราไม่ได้สปอนเซอร์เลยทั้งสิ้นเลยนะเพราะว่าเราใช้ตัวนี้มาตลอด ช่วงที่เราแบบไม่ค่อยมีตังค์อะทุกคนเราก็จะใช้ตัวนี้ตัวเดียวเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะแต่ว่าช่วงเนี้ยเราก็แบบเอ้ยเราอายุมากแล้วนะจะ30แล้ววะปีนี้28แล้วนะเราจะต้องดูแลนิดนึงก็เลยซื้อของเขามาอีกตัวหนึ่งมันเป็นตัวคู่กันแหละที่มิ้นใช้หลายๆคลิปอะตัวนี้เขาเป็นว่านตาลมาร์กตาลเดี่ยวนะทุกคน ก็ส่วนผสมของ ว่านตาลเดี่ยวแล้วก็ พาเวร่าก็คือว่านหางจระเข้ทุกคนมิ้นแพ้ อะไรคันๆแพ้หมดนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะก่อนนอนทุกคืนเลยช่วงนี้นะคะรู้สึกดีมากๆชอบ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันให้ layer ที่หนากว่าตัวนั้นนิดนึงความเป็นมาร์กนะคะตื่นมาก็น่าโอเคแกะสิวแล้วก็แต้มสิวได้แต่ว่าไม่แนะนำให้แกะนะแต่มิ้นท์เป็นคนมือบอนไง แล้วก็ อันนี้ก็คือช่วงนี้ประหยัดทุกคน <laughs> ตกงานต้องประหยัดนะ ก็อันเนี้ยปกติใช้เช้าเย็นเลยครีมรีเทิร์นนะคะเมคาร่าครีมที่มิ้นรีวิว ช่วงนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ ตอนแรกก็ใช้ทั้งวันทั้งคืนตัวเนี้ยกลางคืนก็คือไม่ค่อยได้ทา ไม่ค่อยได้ทาจะทาช่วงเช้ามากกว่าเพราะว่ามันจะหมดหลอดแล้วมันแพงนะมัน500กว่าบาทเกือบ600เลยอะทุกคนอะประมาณเนี้ยแค่แบบไม่กี่กรัมอะ <laughs> ต้องประหยัดหน่อยนะ เพราะว่าเราตกงานแล้วเนาะ ทุกคนก็เลยแบบ จากใช้กลางคืนกลางวันด้วยก็ต้องมาใช้กลางวันอย่างเดียว แต่แนะนำให้ทากลางคืนด้วยตื่นมาผิวฟูดีมากๆนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้มาร์กใต้ตา เพราะว่าช่วงนี้เราเนาะนอนดึกเป็นบ่อเป็นหลุมเลยเห็นไหม เนี่ย ที่มิ้นใช้ ก็เป็นของ เฮอร์ปาล์มเหรอ Under Eye Cream ตัวนี้ ทุกคนเป็นของ ฮิมาลาฮิอะไรอ่านว่าอะไรอะ ฮิมาลายา <laughs> ทุกคน มินไม่เก่งอังกฤษ ทุกคนขอโทษด้วย <laughs> ประมาณนั้นให้ดูให้ดูให้ดู แต่ว่ามันเป็นแบบมันขายอยู่ในคอนวี่แหละ มันเป็นครีมเทียบทาใต้ตาดีมาก ชอบมาก ก็มินจะทาตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ปื๊ด ปื๊ดมา แล้วก็ทาตรงนี้ด้วย เพราะว่าตรงเนี้ย มิ้นท์เป็นดำๆตรงเนี้ย ก็จะทาตรงเนี้ยสองข้างนะคะ นั่นแหละ ประมาณนั้น แต่ตรงนี้ทาไม่ได้ เพราะว่า เอา รองพื้น เขาเรียกว่าอะไร รองพื้นของคิวพีทอะ แต่งหน้าวันนี้ไปสมัครงานมา <laughs> ทุกคนสงสารมิ้นไหมอะไม่มีงานทำ สปอนเซอร์ก็ไม่มี เพราะว่าเราไม่ได้ ลงคลิปบ่อยอะทุกคน ก็ก่อนนอนนะคะบำรุงปากด้วยอันนี้ก็คือจบ แล้วสำหรับ หน้าของเราทั้งหมดทั้งโซนก็จะประมาณนี้ ไม่ได้ใช้อะไรมาก เพราะว่าแพ้ง่ายมากๆ จน แต่ตัวเนี้ยไม่แพ้ ใครที่แพ้ง่ายมากๆ แบบมาก น้ำหอมก็แพ้ แอลกอฮอล์ก็แพ้ อะไรก็แพ้ ตัวเนี้ย มิ้นท์อะไม่แพ้อะ คือใช้แล้วแบบตอนแรกขึ้นสิวขึ้นไหม มันก็แบบ มันก็นิดๆหน่อยๆอะ แต่ว่ามันแบบ มันขึ้นเพราะเราด้วยแหละ ประมาณนั้นนะ ไม่มีอะไรมาก ที่ใช้ประจำอะ มีแค่นี้เอง ตัวนี้ก็แบบนานๆใช้ทีนะคะ ก็ไปแล้วเนาะ มาอัปเดตชีวิตกันนิดหน่อย น่าสงสารมากทุกคน ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านสงกรานต์นะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงว่ามิ้นได้งานหรือยังนะคะทุกคน วันนี้ก็มาคุยกันประมาณนี้นะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ คิดถึงทุกคนมากเลย คิดถึงช่อง Vitamintbeauty มากเลย เงียบเหงามาก ก็อยากรู้ว่าระบบเสียงเป็นยังไงเนาะ ยังไงคอมเมนต์คุยกับมิ้นได้นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ